พูดภาษาเขมร
បានហើយក៏មិន អោយ ទេ
นั่นแหละให้สวดมนต์วันนี้วันขึ้น15 ค่ำ
កូនចៅបានហើយ
บ้านตีนะตาเจริญนะ
បានយ៉ាងណានេះ
เข้าไป
ឃើញកូនចៅគេប្រាប់ទេឃើញកូនចៅគេអោយហើយទេគេប្រាប់ហើយទេឃើញកូនចៅប្រាប់មាញ់ទេហាកូនចៅប្រាប់មាញ់ឃើញទេឃើញទេឃើញទេហ៎
ตา
ទិនចាំទេចៅអឺកូនចៅគេអោយណាកូនចៅគេអោយណាមាញ់ណា
ไม่ชื่อเต้ เจียนเธอ
โอ้ปริศนาจะให้เอฟ
นะ
แกยาแต่หลวงปู่ ปริศนายะแต่นี่
អឺ
ยูทูบเนอะในไทยรถติดเวียนเนอะ
យ៉ាង ចេះវើ
ไทย ทั่วโลก ไปนะ ก่อน
មកអាថ្មី មើល
ไทยรถที่ทั่วโลกนะ
មកអាថ្មីមក
เพิ่งไหน
បើ ថាមិនចេះ
ថ្មី
เพิ่งกี่ตอน
ឃើញ
គុណ ស្គាល់ អី
ดักมัดไอ้
គុណមិនស្គាល់
ចាខ្ញុំ ថតចាណា
អ
ผู้ที่จาน 100 มาจบ
ើ យគុណ មិនស្គាល់ទេណាវ
ฮะ
នេះ ឯង កូនចៅមិន ស្គាល់ ទ
100นะกูก็ 100 ลาบมาวัดข้างก็100
េអឺ
เหมือนเดิมดูไม่ออกอีกแล้ว FC เนี่ย
อยากอะไรตายังเต้นตาเบอร์ซะปู
ជឿម្លេះណៅ
โอ้คนเจ้าชื่อยอมรับให้เลยนะปันแบบไว้มันแจง
អ
ดูช่วยดู
ើនេះមិនគួរទេមិនគួរទ
ซีดูชัดๆเลยครับ
េ មិនគួរទេមិនគួរទេមិនចេះគួរទេណាវ
เจ้าชอด
អើ
จ้ะ
มันชอด
สาธุสาธุ
យណាវកូនចៅ
แขนให้
នេះអឺ
ไอ้เด็ก เปรีย บ้านไอ้เสือ
มาก็กันตลอด
ទេ
เออ
នៅតែនឹងភ្នំនោះ
หลวงปู่ว่าปู่ไม่เรียน
អើយមិនដេញទៅនៅកូនចៅអុយ100ដងក៏មិនចេះ
ปูเรามาเราบอก
เบิก
អើយ ប្រហែលដងក៏មិនចេះ
เนี่ย บอกมันจักนะคนเจ้ามันแดงปูคนเจ้าไปช
អ ើយ
ดยอมรับเลย
ឆោតអុយ ពេង នេះប
เร่งบ้านก็
អុយពេងប
เปิด
នេះ
เปิดไปหน้านู้นเลยครับ
เอาหน้าที่ไม่มีเลขนะแม่เปิดหน้าที่ไม่มีเลข
เปิดไปอีกแม่เปิดไปอีกเยอะอยู่จ้ะเออ
អឺ
จะดาลูกปูก็ไปมาเศษเจริญดอง
เออจะเจ้าแบบเดลกับคนเจ้าโชดเด็กเดลเตียนให้คนเจ้าไปโชด
ชอด
เออ
ศูนย์เลยนะ
ลืมตื่น
ไอ้ลุ่มลุ่มให้อ่านเลยรู้
อักษรแม่ไม่
เออ
อักษรแม่อัดจะอ่านเต้
เออ
ก็52
แม่นบ่
แม่นครับผมว่าแล้วของผม
คิดว่า952นะครับ 952บ่
ผมว่าสนะ ตามที่เพิ่นเขียน ตามที่เพิ่นเขียน
FC คนไหนเห็นก็ลอง
นั่นนั่นนั่น
นั่งสมเลีย
อยู่ในเตาก็25
คนเจ้าสบาย
ตัวเดียวกัน
จะเรา หลวงปู่ไปแล้วทุกคนนะครับดูเลขไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันว่าตัวไหนนะครับแชร์ไปเยอะนะครับทุกคนหลวงปู่สวงลงมานะครับพูดแต่ภาษาเขมรอย่างเดียวนะครับ
เลขชั่วโมง
เอาไว้ลงได้กี่ปูแบบเซฟ
แม่
เ
ภาษาเขมรมั้ง
ใจ
ก็ว่าให้เขียนชัดๆก็ว่า ไม่เข้าใจ
ก็ดูที่เขียนอย่างนี้ใครจะเข้าใจ
หลวงปู่เขียนให้ทุกคน
พุงมออ่ะนี่เอาอ้อยมัด เอาตีโน่
คนเจ้ากรอนะปู่เด้อโอยละตัว ปู่พูดเขมรนะครับทุกคน
บ้านมานอนดูเลยน้องปูเน่า
โอ้ยสังเวชเนาะ เอ้ย មិនតដេញលាវដេញថៃទេដេញតែខ្មែរអឺមកពីក្រមនោះអឺหลวงปู่មកពីក្រមក៏ណាដេញទេអឺ
หลวงปู่มาจากข้างล่างนะครับทุกคน
អឺគ្នាអូយតបានតបានចៅអូយតបានតបាន អឺ
หลวงปู่ลงนะครับ ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม
អូយ តបានត ធ្វើ ចៅដឺ
วันนี้วันขึ้นบ้านใหม่หลวงปู่ขึ้นศาลาขึ้นกระท่อมใหม่นะครับ
ពូអប
โอลูตากูเลขโฉนดโอยละ เลขโฉนดตา หลวงปู่เข้ามานะครับ ให้ปวดแขน วันนี้ขึ้นบ้านใหม่หลวงปู่สวงนะครับ ที่นี่นะครับ ขึ้นกระท่อมใหม่หรือศาลาหลังใหม่นะครับ สาธุสาธุตัวไหนได้ยังไงอะไรยังไงนะ นี่คืออาจารย์ยิงนะครับ ที่ผูกแขนหลวงปู่ได้รู้จักอาจารย์ยิงนะครับ แต่ว่าอาจารย์ยิงท่านไม่เปิดไม่บอกเลขนะครับ เพราะว่าองค์เขาไม่ให้บอกว่างั้น วันนี้นั่งเงียบนะครับ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าองค์ผิดองค์อะไรเขาไม่รู้นะครับ ไม่ปล่อยเลยเลขงวดนี้ไม่ปล่อยไม่บอกนะครับนี่คืออาจารย์หญิงนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ นี่หลวงปู่สวงลงมาเขียนให้นะครับ
นั่นแหละสีแดงนั่นแหละ
952ใช่ไหม
นี่อันนี้คือเลข5เนาะเลข5ไทย แต่อันนี้มันเลขอะไรเนี่ย มันนี่อีก มัน
952ไม่แม่นี่แล้วแต่
ไทยเอาเซฟอยู่วะ
แล้วมันจะเซร์กัน
ทายเอาเลยจ้ะ
នេះថ្មទេគេចាំនៅបាយតាំងឈើនៅ
952 FC นะครับ สาธุสาธุแคปหน้าจอเลยดูนะครับผม
តាំង
ตัวไหนนะ
เบิ่งมือตอนเพิ่นเขียนครับ
เทคนิคการดู
ครับตอนเพิ่นเขียน ครับผม ว่าคือกันล่ะครับ แม่นครับ พอดีก็ตรงกับเลขเต่าเลขเต่าก็25บัดนี้เลขเพิ่นเขียนก็952ซื้อเอาเลยครับ ผมซื้อแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้นะได้แต่52ซื่อๆ <laughs> ครับบ่มีเดี๋ยวออกไปจังซี้
โอ้เพิ่นมวนจังไหนพี่ลองทำดู
ตัวนี้ตัวที่สองตัวเลข ตัวเลขใช่ไหมตัวเลข
ตัวเร็วโมเมนต์อันนี้บอก
เพิ่นม้วนเป็นไงตัวเลข ม้วนเก้านะตัวเลขนะตัว
ม้วน
มันวนกันนี่ตัวสองนี่ตัวสองนี่ตัวสอง ป๊าบป๊าบนี่
สองเลย
นี่ห้านี่ห้านี่ตัวเลขตัวสองตัวห้า บัดนี้ตัวเลขสองตัวเนาะ
แต่เห็นเป็น952พี่เขียนตรงนี้ให้หน่อย ชัดๆ FC ได้ดูชัดๆนะ
นี่ครับ
ที่เห็นสามตัวเลยเนาะ
แม่นครับ
อัน
เบิ่งมือตอนเพิ่นเขียนครับ
ครับ952
เป็นหาเนาะ
แม่นนี่หาในชัดเจน
แม่น
ตัวเลขสองเลขสองมันก็ม้วนม้วนม้วนมันก็ขึ้นเลย952เต็มๆเลยผมว่า
952เต็มๆเลยเนาะ
ครับ